พี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับเครื่องขัดสีห้านิ้วของไฟบอสพี่ตัวนี้ เจ็ดร้อยวัตต์นะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวห้ามโอนเงินมาก่อนนะพี่นะถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผม เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะ เครื่องขัดสีของไฟบอสตัวนี้มาใหม่ล่าสุดพี่ ราคาก็ไม่แพงพี่ราคาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะพี่นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่จะได้ผ้าขนแกะทั้งหมดก็แปดผืนด้วยกันนะ แล้วก็มีกระดาษทรายพี่ทั้งหมดก็สิบแผ่นนะพี่นะ น้ำยากาหน้ากระป๋องหนึ่งพี่ครบนี้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มพี่ตัวนี้เป็น เครื่องขัดสีไฟบอสครับผม เจ็ดร้อยวัตต์พี่การใช้งานถือว่าเยี่ยมมากพี่วิธีใส่ก็ใส่อย่างนี้นะพี่นะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูพี่ตัวนี้สามารถ ปรับสติได้พี่ ปรับช้าปรับเร็วอยู่ตรงนี้นะพี่นะ คลายล็อกกันตรงนี้นะพี่ ตัวนี้ เรา แถมกระดาษทรายไว้ขัดไม้นะพี่นะถ้าพี่ต้องการขัดไม้ก็ใส่กระดาษทรายแปะเป็นตีนตุ๊กแกนะพี่นะ ตัวนี้ผ้าขนแกะก็เป็นตีนตุ๊กแกเหมือนกันพี่ตามท้องตลาดผืนละร้อยห้าสิบวันนี้เราแถมทั้งหมดก็แปดผืนด้วยกันนะพี่ตัวนี้ ลดสุดๆพี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่ขัดไม้ก็ได้ขัดรถก็ได้เดี๋ยวผมจะขัดไม้ให้ดูก่อนนะพี่นะวิธีขัดไม้ก็ไม่ยากพี่ เอากระดาษทรายแปะเข้าไปพี่แปะอย่างนี้พี่นะ ก็ขัดกระดาษทรายได้เลยพี่อ่าเดี๋ยวผมจะขัดกระดาษทรายดูพี่ ขัดไม้ให้ดูพี่ตัวนี้แล้วผมก็จะขัดรถให้ดูพี่นะ เอาไม้มาเลยครับพี่ พี่สังเกตดูพี่ไม้อย่างนี้นะพี่นะมันจะขัดได้ไหม อ่าหนูมาจับตรงนี้หน่อยครับ ดูว่าจะเงาไหมพี่ดู อันนี้ขัดไม้ดูพี่ดู สุดยอดมากไหมพี่ดู ไม่ต้องไปซื้อเครื่องขัดขัดกระดาษทรายพี่ซื้อเครื่องขัดสีขัดสีรถก็ได้ขัดกระดาษทรายเดี๋ยวผมจะขัดสีรถให้ดูอีกทีหนึ่งนะพี่นะ ขัดสีรถก็เอา ผ้าขนแกะมาแปะนะครับผมอ่าผ้าขนแกะครับแปะเข้าอย่างนี้นะพี่นะแปะเข้าเลยครับผม อ่าแล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไปพี่ อันนี้น้ำยานะพี่นะน้ำยากาหน้าเราแถมให้นะพี่นะ ใส่เข้าไปครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะขัดรถให้ดูนะพี่นะ อ่ะมาดูเลยครับเอามาเลยครับ อ่าเดี๋ยวเอาน้ำยาใส่เข้าก่อนนะพี่นะเดี๋ยวจะขัดให้ดูว่ารอยอย่างนี้ออกไหมพี่ ตัวนี้สามารถขัด กระจกรถก็ได้นะพี่นะตรงนี้อ่าเดี๋ยวจะขัดให้ดูเลยครับพี่ตัวนี้ขัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น เครื่องขัดสีสี่ห้านิ้วนะพี่นะ อ่ะ ดูกันให้จะจะพี่ ดูครับ ตรงนี้ยังไม่ขัดพี่ มาดูตรงนี้พี่ เงาวับเลยพี่ดู อ่ะเดี๋ยวมาขัดตรงนี้พี่ดูนะ ตรงนี้ยังไม่ขัดนะพี่นะ ดูครับ พี่สังเกตดูครับ ตรงนี้ยังไม่ขัด ตรงนี้ขัดแล้วพี่ดู นี่คือสุดยอดของเครื่องขัดสี ห้า นิ้วนะพี่นะ เจ็ดร้อย วัตต์พี่ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพี่ ราคานี้รวมค่าส่งเก็บปลายทางนะพี่นะ ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับพี่ โอเคครับ สวัสดีครับ